ชาตินี้ข้าไม่มีวันจะปล่อยเจ้าไป จนกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลง
จบ <laughs> คุณ นี่ฉันว่าคุณจับผิดตัวแล้วแหละ <laughs> หรือว่า มันจะเหมือนละครจำเลยรัก ใช่ไหม น้องสาวฉันไปหลอกน้องชายคุณในชื่ออื่น ใช่ ฉันมีน้องสาวนะคุณ แล้วน้องสาวฉันก็สวยมากๆจริงๆอ่ะ น้องสาวฉันไปทำให้น้องชายคุณอกหักจนฆ่าตัวตายอะไรแบบนั้นใช่ไหมอ่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ฉันเสียใจด้วยนะคุณ แล้วฉันก็ขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะ คุณ แต่ว่า น้องเออน้องสาวฉันกับฉันน่ะ คนละคนกันนะ คุณจะแก้แค้นกับฉันจับฉันมาแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ แล้วคุณก็เห็นแล้วว่าในละครเรื่องมันวุ่นวายมากมายแค่ไหนอ่ะ ฉันไม่มีวันหลงรักคุณตอนจบด้วย
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วมัทธิรา